โอเค วันนี้ ทำไมดูในอันนี้ตาเราเหลืองๆแต่เราตาไม่ได้เหลืองนะ ของจริงไม่ได้เหลืองขนาดนี้นะคะ น่าจะเป็นแสงที่ตกลงมา เห็นไหม สวย ครบ1 เดือนกับ1 วันแล้วค่ะ ดูแผล อันนี้แนนทาพวกสกาแคร์ด้วยนะคะ อันนี้บอกเลยก็คือว่าคุณหมออ่ะ ไม่ได้ให้ทาเลยนะ แบบว่าข้างข้างพวกกล่องพวกนี้บางทีเขาก็บอกว่าหลังผ่าตัดสามารถทาแผลสดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราถามคุณหมอแล้วคุณหมอก็แบบว่ากลัวมันจะติดเชื้อนะดังนั้นนะคุณหมอเขาก็เลยแบบว่า ตัดไหมอ่ะหลังตัดไหมอ่ะถึงจะยอมให้ทาซึ่งหลังตัดไหมก็ยังไม่ยอมให้ทานะ จนแบบว่าไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลนะมันเริ่มตกสะเก็ดอ่ะเขาถึงยอมให้เราทา เนี่ยเราก็ทา แต่มันก็โอเคอยู่นะเนี่ย แผลนะด้วยความที่ว่าตั้งแต่แรกอะแผลมันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคีลอยด์อะเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนตัวเนี้ยที่ดูดกับสลิงในคลิปอะค่ะ มันเหลือจากปูดน่าจะเห็นรอยเนาะ จากปูดแบบเนี้ยปูดเป็นเหมือนครึ่งลูกมะนาวค่อนลูกมะนาวอะมันก็จะเหลือแค่ประมาณเนี้ยอยู่ข้างในเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่เอาเนื้องอกออกไปเนาะแล้วน้ำลายมันไปค้างอยู่คิดว่างั้นปัญหาตอนนี้ก็คือว่าอยากจะไปดึงหน้าข้างนี้ให้มันเท่ากันวีแชร์ <laughs> อุยจะเจ็บอ่ะ <laughs> นับถือคนแบบว่าไปดึงหน้า แต่ความสวยผู้หญิงเขาก็ทนได้หรอกเนาะเราก็เข้าใจ แต่อันนี้ในส่วนของเราก็คือว่าหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเท่ากันนั่นแหละประมาณอีกสักประมาณปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระหว่างนี้ระหว่างที่เราดูดน้ำลายไปใช่ไหม เพื่อนๆก็จะเห็นว่าไอ้รอบสุดท้ายอ่ะคุณหมอเขาไม่ได้แบบพันหน้าเราทั้งหัวแล้ว เขาโปะตรงนี้มาให้เฉยเพราะว่าเราใช้ตัวนี้ อันนี้เราทำเองนะ เพราะว่าที่เรามันก็จะเป็นเวลโก้แบบนี้นะคะเพื่อนๆทำเอง มันก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะว่าใช้เองนะ ใช้เอง แล้วก็อันที่เราซื้อมานะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นรูป มันซักได้2 ครั้งแล้วมันก็เยินแล้วมันก็ระบายน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบเวลาเหงื่อเราออกอ่ะมันก็จะกังอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะมีกลิ่นเหม็นน่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นผ้ายืดอะค่ะผ้ายืดผ้าฝ้ายยืดธรรมดา มันก็จะไม่ค่อย แบบอะไรเขาเรียกไม่มีเหงื่อแต่ที่เราใช้คือไม่มีเหงื่อนะ อันนี้คุณหมอเขาบอกว่าเอาผ้าก๊อซกำไว้อย่างนี้แล้วก็โปะอย่างนี้ไว้นะคะอย่างนี้แล้วก็รัดถามว่าเรารัดแบบไหนเราเอากะเอาค่ะกะเอาในนี้ แล้วเราก็ใช้อย่างนี้ ตลอดมาอีกอย่างหนึ่งอันที่เราซื้อมาค่ะ เจ็บหูมาก เจ็บหูจนนึกว่าต้องตัดหูทิ้งหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย นี่ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็ดันไว้ ดันจุดที่มัน อันนี้คือช่วยได้เยอะ เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เราไปหาคุณหมออ่ะ คุณหมอเขาก็บอก คุณหมอเขาก็เหมือนกับว่าครั้งสุดท้ายที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูดไปอ่ะ เราใช้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่เราซื้อมารัดใช่ไหมเราก็แบบเจ็บเราก็ถอดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เราสามารถใส่ได้ตลอดเลย คือแบบใส่ได้ตลอดโดยที่เราแบบไม่เจ็บหูเท่าไหร่ไม่อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามันดูดอะตอนแรกมันประมาณ5 ซีซี 4 ซีซีครึ่งใช่ไหมรอบสุดท้ายที่เราไปดูดออกประมาณซีซีครึ่งได้นะคะ อันนี้ก็ไปดูดรอบนี้ก็น่าจะประมาณนั้นหรืออาจจะไม่ต้องดูดแล้วรัดแบบนี้เอานะคะ ถ้าดูดอีกรอบนึงก็จะเป็น รอบที่5แล้ว แต่คุณหมอก็ยังพูดว่ามันโอเคนะคะ มันโอเคคือ มันไม่ได้น่าห่วงอะแต่เราเริ่มเจ็บแล้วนะหมายถึงว่าความรู้สึกของเราอะตรงเนี้ยจากที่ตอนแรกเราบอกว่ามันชาเนาะมันเริ่มกลับมาแล้ว เริ่มกลับมาแบบว่า เริ่มมีความรู้สึกมากขึ้นแต่ติ่งหูนี่คือระบมเลยจ้ะ ระบมเลยนะ ก็คืออันนี้เราก็พับหูเราลง <laughs> เราก็กดไว้อย่างนี้นะเราก็เอาผ้ากดไว้ ค่อนข้างแน่นนะเพื่อนดูได้นี่ เรารัดแน่นเลยแหละ ก็ไม่เลื่อนเพราะว่าเรามัดจุกไว้ด้านหลัง แล้วก็อันนี้ ไม่ลื่นไม่ลื่นด้วยแต่ว่าอันเก่าว่าลื่น ด้วยความที่เป็นเนื้อผ้ามันเป็นแบบนั้นอะแล้วผมเราอะมันเป็นแบบมันลื่นไงมันก็ไหลลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบว่า มีอะไรนะเขาเรียก มีปัญหาต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำให้แวะเข้าไปที่ Nancy and Friends นะแล้วก็ inbox เข้าไปก็คือ เป็นเพจงานฝีมือของเราเนาะแล้วก็ เราจะทำของขายอะไรพวกเนี้ยเนี่ย แวะไปสอบถามได้ เรากะว่าเราจะทำไปให้หมอเพราะคุณหมอบอกว่าก็ดีนะเพราะว่าจากเพื่อนๆจะได้เห็นว่าหลังจากที่เราดูแล้วว่าเราต้องพันหัวแบบเราใช้ชีวิตลำบากมากเราบอกเลยช่วงนั้นนะคือคุณหมอเขาก็เลยเห็นว่าเนี่ยถ้าแบบเราทำอ่ะก็น่าจะดีนะเพราะว่าแบบคนไข้หลายๆคนที่เขาแบบมีปัญหาแบบเขาอาจจะไม่ได้ผ่าตัดตรงนี้หรอกเขาอาจจะไปผ่าตัดที่อื่นนะแต่มีปัญหาที่ว่าต้องพันรอบหัวอย่างเราเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่สามารถจะแบบกดตรงนี้ได้อ่ะ มันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยว่าจะทำไปฝากให้คุณหมอให้คนไข้สัก 2-3 อัน แต่เดี๋ยวเราต้องไปหาเวลโก้ที่แน่นๆก่อนอันนี้เราทำใช้เองมันไม่เรียบร้อยก็ได้ไงแต่เราก็สีอะไรก็ได้ซึ่งเราไม่แคร์สีเราเป็นคนชอบสีสดใส ส้มก็ได้แดงก็ได้เราไม่แคร์ ส้มเหลืองแสด ลายดอกอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรายังไม่เคยลองกับผ้าคอตตอนธรรมดาแต่เราคิดว่าผ้าคอตตอนธรรมดาไม่น่าจะดี น่าจะเป็นแบบนี้แหละเป็นผ้ายืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะปิดหูหน่อยมันก็จะได้ยินน้อยลงแต่ว่าเราไม่กล้าเจาะรูเพราะว่าถ้าเจาะรูอ่ะ เรากลัวว่ามันจะรัดได้ไม่แน่นแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแบบไม่เหมือนแบบเราปิดหูอย่างนี้ไม่เหมือนนะคะแค่แบบ ลดลงประมาณสักถ้า100ก็จะตกอยู่ประมาณสัก80-90ที่จะได้ยิน หายไปแค่ 10-20% เท่านั้นเองนะคะ นี่ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้หนาเราไม่ได้บุอะไรอะค่ะนี่อย่างนี้เลย นี่นะ ต้องรัดอะไรแบบนี้ค่ะนึกไม่ออกส่วนคนที่อยากหน้า V shape คิดถึงเราได้เหมือนกันนะ นี่ เราก็ไม่รู้มันช่วย V shape หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆตรงนี้เรา V แล้วล่ะเพราะว่าเอาเนื้อออกไป <laughs> โอเคบ๊ายบายน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะที่เราจะพูดถึงอันนี้ก็คือเราหายแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วล่ะ แล้วก็ไอ้ตุ่มที่ต้องไปดูดออกก็เหลือแค่นี้เองนิดเดียวเอง ค่ะสำหรับใครที่แบบกำลังจะต้องผ่าอะไรแบบนี้นะก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าสลบเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยตื่นมาก็มีกระปุก หนึ่งกระปุกถอท่อน้ำลายแล้วก็จบแล้ว <laughs> นะคะแล้วก็กินข้าวลำบากนิดนึง แล้วก็อาการที่เห็นนะคะเช่น มีการอักเสบตรงนี้บวมมีน้ำลายคั่งหลังแผลปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาการที่รับได้เนาะถ้ามันไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอาการเจ็บปวดรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อบางคนแบบ ผ่าตัดไปแล้วแล้วก็แบบมีอาการพวกนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะ มากที่สุดเราก็กลับไปหาแพทย์แต่ว่าที่แนนเป็นแนน ไม่ถามคุณหมอแล้วก็คือมันเป็นอาการปกติแต่กินยาฆ่าเชื้อหนักนิดนึง ของแนนที่บวมตรงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ดูดน้ำลาย ออกมันก็คือมันมีที่ไปอ่ะคือพูดง่ายๆอ่ะหลังจากที่หายอ่ะแนนก็ชะล่าใจไปหน่อยเราไปกินของแข็งๆมันก็เลยอาจจะมีส่วนเนาะ โอเคอย่าลืมกดติดตามนะมาดูว่าแนนอ่ะแบบมีอะไรมาพูดคุยกันหรือว่าจะทำ DIY เกี่ยวกับอะไร